นี่นะคะน้องลีโออาทิตย์นะคะวันนี้ลูกชายนะคะ มาเยี่ยมหม่อนนะ กี่โมงละไอ้ ไปวัน ไปแล้วเนาะค่ะลูกชายนะ เดี๋ยวก็ถามตังไลน์เอามอน เออเดี๋ยวก็ถามเอาต้องถามตังเฟซตังไลน์เอา ปวดแรงปุ่นน่ะเขาทำงานอยู่ตอนเจ้าวะฮะ
จะเอาสองร้อยก็แบ่งขึ้นแบ่งสามร้อยกินนอนได้สักครั้ง
เฮ้ยมอนได้เริ่มจะกะ
ได้หรอ
ฮือปีฮือบอยฮือนี่เออฮือเสือมอน
แต่ลุงซุปได้นะ ลุงซุปได้ห้าร้อยกันนะ
เมื่อกี้กะ มาลูกซุกหูดีลูกมาไปไหน
ของถามมันหล่นเลยอะ
เออคนห้าร้อยห้าร้อยผู้เสิร์ชก็เมื่อกี้ไปฮือปูอยู่หานะ อืม
คุณนายได้แต่ได้
ห้าร้อย น้ำไฟห้าร้อยเอาซุกห้าร้อย
เปิดได้ห้องเลยเหรอ
น้องบอยห้าร้อยเอาแม่มอนได้ห้อง <laughs> แต่ห้องนั้นหลายหมื่นฮะ มอนกึดนักเนาะ
เดี๋ยวได้บุญมากกว่า
เออถ้ากึดนักจำได้บุญแต่กับมอนหลานย่าฮือเนาะ จะติดฟ้าหมดแหละน้องแหละเป็นห่วงมอนเนาะจะก้อนมอนโอ้มอนเอ๋ย ไปไปคลินิกหูจักหลานไปอ่ะมอนหูจักเปิ้นนะแม่มอนหูจักเปิ้นนะแม่อ่ะ พี่วิวว่านะ หูจักหมอวิวหูจักหลานไป วันนั้นนี่พี่วิวอ่ะมอนหูจักอ่ะเปิ้นนั่งเคาน์เตอร์เนาะแล้วก็ไปอลังการนั่นคลินิกใหม่อ่ะน้องงามอ่ะฟ้าเอาไปคลินิกก่อนก็ได้แล้วปีป้าตัวไปเซ็นทรัลก่อนก็ได้ไปแอลเซ็นทรัลตัว
ไปไปไปบางเสีย
เออไปจนปีเดี๋ยวปีขี่รถขึ้นถึงบนปุ่น
ไปวันหน้า
วันนี้ปีก็เป็นการน้ำมันนะกับบึดอะฮะ
ปูนหินปูนอยู่เก้าร้อยเก้าร้อยของอัน
ประกันสังคมเอออันปีกับบึดจะเติมน้ำมันไปกะแต่ว่าวันซืนก็วันใดวะ วันซืนก็หวาที่ลูกไปคือสองปัน เปีย เออ ปีวิวคือสองปันอ้ายว่าอัน ฝั่งเอาหน้าเนี่ยเอาเอาคือปีฟังฮืออย่างก่อน <laughs> ลูกบ่าวได้ฮือว่าอันว่าเล่นกันแซว
ห้าโลกันว่ะถุงห้าโลกันว่ะลากขึ้นมา
อยู่ปุ่นแหมถุงว่าที่บ้านสวนนะ ถุงห้าโลแหละโลตะไดแน่
โลห้าร้อย
โลหกร้อยอิ่มจะกำอามแล้วว่าตะกี้
โลห้าร้อยปลายว่ะ
ห้าร้อยห้าสิบแหละ ฮะ มอนว่าใดก็
แล้วไปถึงซื้อมาคืออย่างอยู่อ่ะเดี๋ยวอุ้ยอ่ะ
ว่าใดก็
วันหน้าแน่เขาจะได้ไปกินที่บ้านคนที่อยู่
เออ กินกับ
หาหนักมันนักเนี่ย
เออแต่เหรอ
แบ่งจะกินเนาะ
เออ มันว่าวันนั้นปิ่มจะหู้ที่บอกของไอ้ไอ้ยวนเปิ่นอันขึ้นขึ้นไหนอันนั้นเนาะมันจะอยู่ในชุมชนจะอยู่ในตลาดไปอยู่อันหมู่บ้านบ่เนาะล่ำล่ำไม้แคบคือน้องอย่าว่าแม่เหมาหมดเลยซื้อหมดแต่ของแม่ตู้น้อง นั่นโลห้าร้อย เพียปีหันเปิดว่าขายเสียงหมดแล้ว แล้วนี่มันอันเฟซไม่แล้วสั่งไอ้ว่าสั่งไล่ปีนี้ผมอ่านเนาะบอกว่ามันกินแป้ง <laughs> ว่าลูกอะแต่ลูกสั่งซื้อแต่แต่ เลยเจอเข้ากลุ่มหมู่บ้าน
ฮะ
น้องน้องจะทอดแหละ
เออพอเดียวเนี่ย
อีปีจะอันเอาต้มต่ำน้ำพริก
อ๋อนี่แบงเนี่ยเอาไปเดี๋ยวนี่อยาก
เออทอดต่ออันนี้น้องจะต้มอันต้มต่ำน้ำพริกกับผักลวก
ข้าวอยู่ที่ปล่อยให้หลานกินกินแล้ว
กับนอแหละ ใจมันจะกิน <laughs> ปีกินคนเดียว
แกกินแน่กะ
โหจ้างกับจะไปกินหยัง
เออจะมา
กบยังบ่กิน วันหือฟอฟ้ามาหาดินกับน้อง
เออนี่อะไรของมากอยู่เนอะ
อืมน่าล้ำปีมาก
ลาบอกว่าได้แบ่งกันอะไรตัวไหน
เออแบ่งต่อแบ่งขึ้นอะไรตัวเองโอ้เหมาะขนาดกิโลหกร้อยห้าร้อยห้าสิบพี่แหละ วันนั้นยวนขายห้าร้อยละเปิ่นเอาลูกมังฝางมาแม่ตู้อ่ะ
มาก็ขมากแต่กี่เปิดได้ไล่อะมากเลยนะ
เออเหมาะเนาะเดี๋ยวปีต้มตับน้ำพริก
มากเปิดกับมากกันนะ
อันนี้ขีดห้าสิบปลายเนาะนั่นยวนขายขีดห้าสิบของแม่ตู้อ่ะ เปิดลูกมังฝางแน่
มันหลาย
รถด่วนรถด่วน คุณแม่ก็อยากหาเงินเองเนาะค่ะอยากทำงานเองนะคะสำหรับลูกเขาก็ให้อยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะ เราก็นะคะ ลูกเป็นคนมานะอดทนขยันนะคะทำไมนะคะคุณย่าถึงแบบสนับสนุนคนที่มีมานะ อดทนขยันเหมือนน้องโฟกัสน้องลีโอนะคะเพราะว่า คนที่มีความมานะอดทนขยันหมั่นเพียรนะคะเขาก็จะประสบผลสำเร็จทุกคนนะคะ วันนี้นะคะลูกมาเนาะก็คุยกับแม่นะคะ คุณย่ามีแม่อายุแปดสิบกว่านะคะวันนี้เป็นวันเกิดของหลานสาวคนที่สองของลูกชายคนโตนะคะ ซึ่งลูกชายคนเล็กเลี้ยงตั้งแต่สมัยอยู่คลินิกบางพลีนะคะเกิดมาใหม่เนาะน้าเขาก็เลี้ยงเลยนะคะ นี่นะคะเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คนเรานะคะอยู่กันแบบบ้านๆนะคะลูกซื้อแหนซื้ออะไรนะคะซื้อของมาฝากคุณ หม่อนนะคะแล้วก็คุณแม่นะคะ มาทีไรก็ให้ตังค์ให้อะไรให้ทุกคนนะคะ ก็จากนะคะเขาเป็นเด็กที่นะคะทำงานรับจ้างนะคะไปถึงกรุงเทพโน่นนะคะ แล้วก็ต่อสู้หลายอย่างนะคะเนาะ วันนี้นะคะ ความรู้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะสิ่งสำคัญกว่าความรู้ก็คือความพยายามและความขยันหมั่นเพียรนะคะคิดดีทำดีได้ดีเสมอลูกชายนะคะคนที่ได้รับปริญญาคือคุณแม่คนเดียวนะคะที่มีปริญญานะคะไว้ประดับผาบ้านนะคะลูกๆไม่ได้จบปริญญาแต่ว่าลูกเป็นเท่าเจ้านายเป็นเท่าแก่นะคะมีลูกน้องเยอะแยะมากมายนะคะ คนดีของสังคมนะคะ คุณย่าถึงสนับสนุนคนดีไม่ไม่ใช่พูดเพื่อเอาโอยหรือเอาหน้านะคะ นี่คือเรื่องจริงนะจ๊ะ คลิปนี้คุณย่าก็ขอกราบขอบคุณนะคะ FC ลูกๆน้องลีโอนะคะ ที่ช่วยดูคลิปย้อนหลังดูโฆษณากับคุณเอ้ยยังไม่มีโฆษณานะคะ ยังยืนทำรายได้อยู่นะคะ ยังติดขัดมันติดกับบัญชีเก่าตอนนี้ลบไปแล้วนะคะ ขอบคุณ